ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็ขุดหลุมเสร็จแล้ว พร้อมที่จะเอากุหลาบลง ปลูกนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเอากุหลาบลงไปปลูกป้าต้องใส่ปุ๋ยรองก่อนนะคะ ใส่ปุ๋ย ลงไป ก็เยอะพอสมควรอยู่นะคะ เยอะพอประมาณอยู่นะคะ นะคะ ใส่เยอะอยู่นะ เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะทุกท่าน เป็นปุ๋ยละลายช้าอยู่ได้หกเดือนนะคะ มันจะค่อยๆละลายช้า ปุ๋ยละลายช้าชนิดหกเดือนนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วเมื่อรากของกุหลาบเดินรากลงไปเขาก็จะไปเจออาหารนี้อยู่ข้างล่างนะคะ เขาก็จะได้ กินเติบโต อันนี้เหลือไปใส่ ที่อื่นอีกเนาะ ตอนนี้มาดูคุณลุง นี่นะคะ กำลังปลูกมันแห้งแล้งมาก เพราะว่าที่นี่ต้นกุหลาบเดิมมันตายเกือบจะหมดหมดแล้วก็ว่าได้เหลือต้นเดียวที่ป้า แต่งกิ่งเมื่อสักครู่นี้นิดหน่อยเองนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังเอามาลงใหม่ดูซิว่า จะอยู่ได้แค่ไหนนะคะ เพราะว่ากลุ่มที่ปลูกครั้งก่อนวันก่อนนี้เหี่ยวลงเดี๋ยวป้าจะไปตัดดอกออก ตัดดอกออกดูซิว่าเขาจะฟื้นตัวขึ้นมาไหมนะคะ คุณลุง คุณลุงขอดอกสีสีม่วงตรงศอกคุณลุงนะคะ เอามาใส่กระถางนี้นะคะ เอามาใส่ หลุมนี้ อุ๊ยระวังเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวว้าว ดอกดอกยังเหลือไหม เอามันคนละอันหรอกเหรอ ใช่ใช่เอาอันนี้แหละมาเลยที่ที่ที่นี่ คือขอแยกออกไว้อะค่ะ เอามาใส่หลุมนี้ มา หรือจะปลูกเลยก็ได้ ใส่หลุมนี้แล้วแต่คุณลุงถนัดสะดวก มุมนั้นนะคะ ใกล้ๆกับ นั่นแหละ ตอนนี้มันก็ยังไม่งามนะคะทุกท่าน เพราะว่ากุหลาบมันมีกิ่งเล็กนิดเดียวเองมีดอก นิดหน่อยเองนะคะ แต่ละต้นมันหากอใหญ่เหมือนเมื่อก่อนไม่มีนะคะ มีดอกเดียว จะแตกกิ่งไหม เจ้าจะแตกกิ่งไหมกุหลาบงาม ก็หวังว่าจะแตกกิ่งนะเจ้า หวังว่าจะแตกกิ่งนะจ๊ะ ลืมดิฉันเข้าไปเก็บยากเดินออกมาข้างนอก เวลามานั่งเล่นอยู่ที่ลานหิน นอกจากจะชมแบบ ชนบทนะคะ แบบป่าๆชนบทแล้ว เราก็ยังมีดอกไม้สีสดใสสวยงามมีกลิ่นหอมด้วยนะคะสำหรับดอกกุหลาบอยู่ใกล้ๆตรงนี้ โอ้โห ป้านี่ พยายามสร้างบริบท ให้มันน่าอยู่น่าชมน่าชื่นใจ แต่ว่ามันยังไม่ ตอนนี้ยังไม่สะอาดง่ายๆหรอกนะคะ ยังเหลืออีกเยอะทีเดียวสำหรับใบไม้ที่กำลังร่วงหล่นลงมานะคะ ก็คือใบติ้วนะคะ เห็นไหมคะทุกท่าน ใบติ้ว ยังหล่นลงมาจากตรงโน้นยังเต็มพื้นข้างล่างเลยนะคะ นู่นนะคะ ใบติ้วยังร่วงไม่หมดนะคะ ต้นโน้นด้วย โอ้โห สองต้นอยู่ตรงนี้หน้าบ้านซะด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราจะต้องเก็บ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากจัดสวนจัดดอกไม้เสร็จ ก็เป็นกระบวนการของการทำความสะอาดพื้นนะคะ ทำความสะอาดสนาม แล้วก็ เอ่อ รดน้ำ รดน้ำให้มันรอดนะคะ ทีนี้ผ่านแล้ง แล้วก็ไปถึงฝนให้ได้นะคะ คราวนี้ต้องให้ต้นไม้ผ่านแล้งไปถึงฝนให้ได้นะคะ ทุกท่าน